ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์พิเศษ และอเมริกาของมาดามยู วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางคืนนี้วิ่งรูดศูนย์กับเจ็ด เจาะศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง เน้นศูนย์สี่ ศูนย์หก เจาะเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสี่ เน้นเจ็ดสอง และเจ็ดหก ชุดสามตัวตัดเล่น เก้าศูนย์เจ็ด
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย มาดามยู เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ